คุกกี้ Eternal Sugar ปล่อยคุกกี้เหล่านั้นเดี๋ยวนี้นะ
พอเหล่าคุกกี้ที่น่าเวทนาออกจากสวรรค์ไป พวกเขาก็จะได้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริง คือความเฉื่อยชา แล้วจากนั้นก็จะพากันกลับมาสู่อ้อมกอดของข้า
พวกเขามีความสุขกันในที่แห่งนี้ และมันเป็นความสุขที่ข้าไม่เคยมอบให้ได้ แม้จะพยายามขนาดไหนก็ตาม
ถ้าเจ้ากับข้ารวมพลังกัน ก็จะไม่มีคุกกี้ตัวไหนต้องเจ็บป่วยหรือทุกข์ทรมานอีก
แต่ฉันคิดว่าอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่ที่ฉันต้องการจะปกป้องน่ะ มันไม่ใช่ที่นี่หรอก
ถ้าคุกกี้จากอาณาจักรโฮลี่เบอร์รี่จำแววตาที่เปี่ยมไปด้วยอุดมคติและแรงปรารถนาได้ พวกเขาก็จะเลือกทางเดียวกันกับข้าอย่างแน่นอน เอาละ ได้เวลาใช้หัวใจนั่น จัดการภาพลวงตาแสนหวานอันโหดร้ายนี่แล้วล่ะ ถึงในบางครั้งจะตกอยู่ในความเจ็บปวด แต่ไม่ว่าจะกี่ครั้งข้าก็จะลุกขึ้นและก้าวต่อไป นั่นคือแรงปรารถนาของข้ายังไงล่ะ